โอเคครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการ ODin TV นะครับในภารกิจที่จะไป <laughs> เดินเล่นในโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนนะครับ การที่ทำให้เนียนก็คือ ผมจะเอา
ไม่ใช่ไม่โดน
โทรศัพท์นะครับ ใส่ไปในกระเป๋านะกระเป๋าเสื้อตรงนี้นะครับ โอเคครับ บา
ครับต้องมีคนทำให้ดูด้วย
อย่างนี้นะครับโอเคป่ะครับคุณแม็ก
ครับ
ครับ วันนี้เราอยู่กับคุณแม็กนะครับ
ดูรหัสบัตรเครดิตเร็ว รหัสบัตรเซเว่น
ไหนครับ
ไปซื้อขนม
ใช่แล้วครับคุณแม็กบายครับ
มีตังค์อยู่โคตรเยอะอะบอกเลย
วันนี้เราจะไปไหนครับ
เราก็ที่เดินสำรวจโรงเรียนไง
อ๋อเรื่อยๆเรื่อยๆฮะวันนี้
เอา ไม่เอาเลื่อยไฟฟ้าหรือเลื่อยมือ
ยังไงนะ
เอาเลื่อยไฟฟ้าหรือเลื่อยมือ
เลื่อยไฟฟ้าเนี่ยมันน่าจะแบบ เรียกว่าทารุณกรรมไปนะ
ปั่นเลยเพื่อปั่นเลย
ครับ ตรงนี้ก็แดดร้อนชิบหายนะต้อง เนี่ยตรงนี้ก็เป็น <laughs> ทางม้าลายนะทางม้าลายที่ไม่น่าจะลาย
ไม่ม้าเราอยู่นี่
ม้าลายอยู่นู่น ตรงทางนี้มันคือกึ่งรถผ่านกึ่งคนเดินนะ โอเค
เราก็ต้องเดิน
ไปทางไหนต่อ
ไม่ใช่ทางม้าลาย
ทางม้าลาย
ที่เราเดินที่ทาง
ทางม้าลาย เปิด
เราแวะซื้อขนมก่อน
ไป โรงเรียนเรานี่มันเป็นโรงเรียนหรือมันสวนสัตว์นี่
นี่ครับ
จีราฟจีราฟ มันผ่านมาเป็นจีราฟ
มึงเห็นจริงๆเหรอวะกูว่ามันปิดไปแล้วมั้ง เพราะว่ามันดับไปแล้ว
ไปต่อ
ใช่ไหมเพราะว่าดับไปแล้ว
ฮะ ใช่เหรอ
ดับยังอ่ะเราเลยดับ
ยังไม่ได้คุณแม็กก็ เราจะไปไหนต่อ
งั้นเดี๋ยวซื้อขนมก่อน
ซื้อนมอ่ะนมอร่อยอร่อย
ขนมไม่อร่อยอ่ะ
ถ้าไม่อร่อยก็มึงก็ไม่ต้องซื้อ
อ้าวเที่ยโดนด่า
แย่
เขาเรียกว่าขนมอร่อยทุกอย่าง
อะไรดีครับ รอตังทอนครับ
ไม่รอมั้งฮะ
อ้าว แม็กมาแล้วตังทอน
ไม่เห็น
คุณแม็กซื้ออะไรมาครับ เย็นๆนะครับเย็น
ไปในโรง
โอเคไปต่อครับจะไปข้ามสะพานใช่ไหมเมื่อกี้หลุดว่ะโอ้โทษครับท่านผู้ชมโอเคตรงนี้สะพาน มันน่ากลัวไหมเนี่ยถ้าหล่นลงไปเนี่ยโอ้โหชิบหาย
ตายเลยแหละโอ้โห
โอ้โหโคตรโคตรตื้นครับ เหมือน
เฮ้ยลึกจะตายห่ามบอกตื้น
ตื้น
แม่งลึกไปถึง5 เซนเลย
<laughs> ไปต่อ
ไหนเราเอาไปตรวจสอบดิว่าใต้น้ำมีอะไร
ใต้น้ำเหรอครับมีโคลนครับ สอง
ใต้น้ำก็มีน้ำดิ
ตบมือให้คุณแม็ก เราจะตบมือไปด้วยกันตบมือให้
อ้าวหรือว่าไม่จริงใต้น้ำไม่มีน้ำเหรอ
มันจริงป่ะ
โอ้เชื่อเขาเดี๋ยวว่ามันจริง
ครับผม up to me ครับ
Up to you
ก็มีเด็กเดินเยอะนะ การจัด
นี่เด็กเหรอวะ
เอาตามไป มีนักเรียนเดินเยอะโรงเรียนนี้
เออ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าต้นไม้เนี่ย ต้นไม้กับเด็กนี่มันเยอะพอๆกันเลยเปล่าวะ
เฮ้ยอย่างน้อยก็สบายกว่าคอมพิทักษ์
อ่า
ไม่ได้ด่าโรงเรียนคอมพิทักษ์นะแค่บอกเฉยๆว่า
ก กรพิทักษ์มันเขาเรียกว่า
แอร์ครับ
เลาะแอะมันไม่ได้แออัดอัน จะพาผมเข้าถังขยะเหรอครับ
ไม่ครับกรมพิทักษ์สารสัตว์เหมือนเมืองใน
คือ
Final Fantasy ละระหว่างลูซิสก็เนี่ยสารสัตว์คือลูซิสนะเออแล้วก็
อ่า
ฝั่งนู้นจักรวรรดิก็คือเครื่องจักรเยอะก็พวกแอร์ครับ
แล้วถ้าเรา แล้วถ้าสมมุติเราเล่นในWar of Tank Bit อยู่เนี่ย มันจะเป็นแบบ เอาสารศาสตร์เนี่ยไปเข้าในสงครามเนี่ยใน War of Tank Bit เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันมากเลย เหมือนเราได้ถล่มโรงเรียนตัวเองนะกูเป็นคนชั่วมากเลย โอเค
ถ้าเราเป็นคนชั่วในโรงเรียนเราต้องไล่ออก
เย่
สถานเดียวครับไม่มีสถานอื่น
แน่นอน โรงเรียนเรานะ หน้าโรงเรียนเราก็มีเซเว่นนะครับเซเว่นนี่นะ
ไม่ใช่
ใช่ตรงนู้น
ไม่ใช่หน้าโรงเรียนไอเนี่ยตรงเนี้ยตรงนู้นน่ะหน้าโรงเรียน
โอเคนั้นก็เราจะพาไปสำรวจเซเว่นวันหลังนะ
เฮ้ยตกใจ
โอเคครับก็ ต้องลาไปก่อนนะครับไปเจอพบกันใหม่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องลาไปก่อน
โอ้โหมึงนี่กวนตีนกูเลยสวัสดีครับ บ๊ายบาย